สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ อ่าผมชื่อนายยานพัฒน์ทองคำนะครับ อ่าอยู่ตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าวันนี้ก็มาดูวัวที่ปล่อยทุ่ง
ครับผม
นะครับ จากฟาร์มเมื่อกี้ดูทุ่งนี้
พี่เอ็มวัวออมนะพี่เนาะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าลูกโคที่เกษตรกรออมก็อยู่ทางนี้แหละครับ
ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับพี่ในการออมวัว
อ๋อในการออมวัวก็คือมีสัญญานะครับ เป็นสัญญาออม
สัญญา
อ่าเกษตรกรสะดวกมาออมที่ฟาร์มก็มาชี้วัวเอาก็ได้เลยออมได้เลยเซ็นสัญญาที่ฟาร์มก็ได้
ครับผม
หรือถ้าไม่สะดวกดูผ่านไลน์และถูกใจก็ส่ง อ่าสัญญาทางไปรษณีย์ไปให้เซ็นที่บ้าน
ช่องทางติดตามสักหน่อยพี่
อ่าติดตามก็ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ
ครับผม
ศูนย์เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง
เฟซบุ๊ก เหรอครับผม
เฟซบุ๊ก ก็สุวิจักรฟาร์มไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 ห้า ห้า หนึ่ง เหมือนกันนะครับไลน์
ครับผมโอเคครับอยากให้พี่พูดถึงรายละเอียดวัวพี่สักหน่อย
อ่าการเลี้ยงโคนะครับ เราก็ ต้องเลี้ยงให้โคที่ มีต้นทุนต่ำนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงต้นทุนสูงเมื่อไหร่เราอยู่ไม่รอด
ครับผม อืม
อย่างเช่นว่าปีหนึ่งเราขายโค ตัวละสองหมื่น
ครับ
อ่าเรายกตัวอย่างว่าขายแค่สองหมื่นแต่เวลาเรา
ครับผม
ซื้อให้กินมันหมดเยอะกว่าสองหมื่นนั่นคือเราขาดทุน
ครับ ขาดทุน
แต่ถ้าวัวเรากินฟรี น้ำฟรีหญ้าฟรี ขายตัวละบาทก็ยังถือว่ากำไรอ่าผมมองแล้วเห็นว่าเกษตรกรที่อยากเลี้ยงโคในประเทศไทยมีจำนวนเยอะ
ครับ
แต่เกษตรกรไม่มีเงินก้อน
อืม
ที่จะมาซื้อเพราะว่าการใช้เงินก้อนนี่คือเป็นเป็นเงินทุนที่เป็นภาระหนัก
ครับ ครับ
ผมก็เลยทำเป็นออมเพื่อแบ่งเบาภาระให้เกษตรกร
อืม
ได้มา อ่านำโคไปเลี้ยงเป็นของตนเอง
ครับผม
นะครับแล้วก็คือออมแค่เดือนละ
นี่
สองพัน บาทนะครับ
เดือนละสองพันบาท
พอครบ สิบสอง เดือนก็นำลูกโคไปเลี้ยงเป็นของตนเองได้
มีวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
ก็เป็นลูกผสมทั่วไปนะครับ ก็เป็นพวกอ่าผสมเทียมบราห์มัน
ครับ
ผสมเทียมชาโลเล่ผสมเทียมแบงกัส
ครับผม
ผสมเทียมบีฟแล้วแต่เกษตรกรอยากได้
ตัวเมียตัวผู้นี่ราคายังไงครับ
อ่าส่วนมากก็เกษตรกรอยากได้ตัวเมียไปเลี้ยงทำแม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
ก็ ออมครบอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่
ครับ สิบสอง เดือน สองหมื่นสี่พัน
ครับ
อ่าในระหว่างออมเราจะดูแลให้ทั้งหมด
ตอนนี้มีเปิดรับอยู่ไหมพี่
ถามว่าเปิดไหมนะปัจจุบันเนี้ย แม่พันธุ์ห้าสิบ
ครับผม
เกษตรกรอยากออมสามร้อย
สามร้อยคน
ซึ่ง
โหเยอะมาก
มัน มันตรงกันมันตรงกันข้าม
ครับผม
นะครับ ก็มีแต่รอระยะเวลานะครับ
อืม
ที่จะส่งเสริมหรือว่ามอบโคให้เกษตรกร ผมก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเออหรือใครที่สนใจอยากมีส่วนร่วมให้เกษตรกรได้ออมลูกโคก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับ คือณตอนเนี้ยผม ทำแค่ ออมอยู่ที่ภาคอีสาน
ภาคอีสานนะครับผมนี่
แต่ หลังจากลงเฟซไปก็คนกลับมาถามทั้งประเทศ
ครับผม
ซึ่งผมมองแล้วว่าผมไม่สามารถมีโคให้คนทั้งประเทศได้ก็ที่ผมวางเป้าหมายไว้จริงๆก็คือในระยะร้อยปีผมจะสร้างให้ได้หมื่นตัว
หนึ่งหมื่นตัว
นะครับคือในระยะร้อยปีหมายความว่าผม
ครับ
รุ่นต่อไปก็ลูกห้าหกขวบ
ลูก ครับผม
ก็คือให้ลูกก็ไปต่อ
ให้ลูกสานต่อ
สานต่อเพราะว่าการทำโคหรือเลี้ยงโคเราต้องทำกันรุ่นต่อรุ่น
ใช่ครับ
การที่เราตัดวงจรออกไปก็คืออาชีพของเราจะไม่โต
อืม
นะครับเราต้องทำรุ่นต่อรุ่นไม่ต้องไปด้อยค่าหรือกลัวว่าอาชีพเกษตรเราจะ ต้อยต่ำไม่มีศักดิ์ศรี
ผมได้คุยกับพี่คร่าวๆนี่พี่พูดถึงเรื่องอะไรอาหารกระป๋องอะไรวัว
นะครับก็คือผมมองว่า อ่า อาหารกระป๋องเนี่ยก็คือในประเทศของเราอ่ะไม่ค่อยเติบโต
ครับ
ก็อยากให้มีการทำเป็นโรงงานเนื้อกระป๋อง
โรงงานเนื้อกระป๋อง
เนื้อต้มยำเนื้อ
อืม
ราดพริก
เป็นความคิดที่ดีนะ
อย่างเงี้ย
ครับ
หรือลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
คือเรากินแต่ปลากระป๋องจนเบื่อแล้วน่ะ
ครับผม
อยากให้มันมีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเนื้อบ้าง ก็ต้องฝากคนที่มีเงินทุนหรือพยายามที่จะทำตรงนี้
อ่า ครับ
สำหรับผมก็คงไม่มีเงินทุนหรอกครับครับตอนนี้ก็ ให้คนเฝ้าให้นะครับพอตกเย็นก็จะไล่กลับไปเข้าโรงเรือน
ให้คนเฝ้าให้ ครับผม
เป็นประจำทุกวันอยู่ตามทุ่งนาเพราะว่าเกษตรกรเขาอยากได้ปุ๋ยตามทุ่งนาด้วยเขาก็ให้มาปล่อยในพื้นที่ของเขา
ครับ อืม
นะครับ
พี่พอจะจำได้ไหมมีลูกวัวตัวไหนที่จองไว้บ้างครับพี่
ได้ได้ครับเดี๋ยวเรามาดู
เฮ้
ตื่นไหมเนาะ
จะตื่นหรือเปล่าไม่รู้
มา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  ให้ลงข้างล่าง
ราคาสองหมื่นนี่คือในราคาตอนอายุหนึ่งปีนะครับผม
สี่สองหมื่นสี่
ครับผม
มามามา เดี๋ยว
ตอนนี้วัวก็ประมาณเจ็ดสิบตัวนะครับ
ครับ ผอมหน่อยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันอ่าประสบปัญหาเรื่องฝนเยอะเกินครับ
ครับผม
ประวัติศาสตร์ในภาคอีสานไม่เคยเจอว่าฝนเยอะขนาดนี้เพราะว่าหลายๆฟาร์มก็
อืม
ต้อง
แถวนี้ท่วมไหมพี่
ไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมใช่ไหม
ครับเพราะว่าหลายๆฟาร์มหลังจากที่ประสบปัญหาฝนที่ผ่านมาอย่างเช่นฟางก้อนละร้อย
ครับ
ก็ ล้มละลายเจ๊งไปหลายฟาร์มเหมือนกัน นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ อาชีพเลี้ยงโคนะครับซึ่ง หลายคนก็มองว่า ในฝั่งที่ เป็นโลกสวยหรือมองว่าอาชีพเกษตรกรที่เกี่ยวกับโคนี้เป็นการทรมานสัตว์
ครับ อืม
ซึ่งผมมองว่าอาชีพเหล่านี้เป็นการส่งเสริมอาชีพสำหรับเกษตรกรรากหญ้า
ครับ
เกษตรกรรากหญ้านี้หมายถึงคนลำบาก
คนลำบาก
คนลำบากที่จะต้องให้ลูกเรียนหนังสือ
ครับ
อ่าให้ลูกเวลาเราเจ็บป่วยไม่สบายเราต้องมีเงินไปรักษา
ครับ
เราก็ต้องอาศัยว่าขายโคเหล่านี้
ครับผม
เพื่อไปเป็น เงินทุนในการใช้จ่าย
นี่
นะครับผมมองว่าเราไม่ต้องไม่ต้องอ่าไปสนใจในสิ่งในสิ่งที่ครับกับคำว่าโลกสวยให้เรามุ่งมั่นและตั้งหน้าทำอาชีพของเราให้ดีที่สุด
อืม
อาชีพทุกอาชีพมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเท่ากันครับ
ครับ เท่ากันครับผม
ครับแม้แต่นายอำเภอ
ครับ
ครับก็ก็ยังมาคุยกัน มาดูหรือเทศบาลต่างๆก็มาซื้อปุ๋ยคอกที่ฟาร์ม
น่า ครับ
ก็ได้รู้จักและคุยกัน
อืม
เราไม่จำเป็นว่าเราเลี้ยงวัวตรงนี้แล้วเราไม่รู้จักใคร
อ่า ครับผม
นะครับแม้แต่ตำรวจ
ครับ
เขาก็อยากเลี้ยงโคเหมือนกัน
นี่
ออมลูกโคก็มีตำรวจครู
ครับ
ทำไมเขาไม่ไปซื้อเงินสดล่ะ
ครับผม อืม
ครูก็มีภาระในแต่ละเดือนหลังจากเงินเดือนออก
ครับ
แต่เขาสามารถแบ่งมาออมได้เดือนละ สองพัน
นี่
นะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมาก
แล้วถ้า เอฟ ซี ที่อยากแบบอยากได้วัวจริงๆเลย ทำไงบ้างพี่
เอออยากได้วัวจริงๆก็
<laughs>
ต้องรอผมหาสปอนเซอร์รายใหญ่ก่อน
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันไม่พอจริงๆเลย
นี่
ไม่พอครับ
คนสนใจเยอะมาก อันนี้ผมก็ไม่คิดว่าจะมีวัวผ่อนอยู่ตอนนี้นะผม
ต้นทุนทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้เขาออมหรือผ่อนอยู่ของคนชัยภูมินะครับ
คนชัยภูมิตัวนี้
ชัยภูมิผมอ่าก็เดือนละ สองพัน กว่าบาทตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เขาผมเปิดตอนมันโตแล้วครับ
ครับผม ครับผม
มันมันเป็นลูกติดแม่มา
อันนี้กี่เดือนครับพี่
อ่าตอนนี้ประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือน
เก้าเดือนหรือสิบเดือน
ครับก็อีกหกเดือนถึงจะได้เกษตรกรไป
อ๋อครับผม นี่
แต่ถ้ามันเป็นสัตว์เราผสมให้
อืม
นะครับถ้ามันเป็นสัตว์ก็คือเราจะผสมให้ก็เป็นวัวทั่วไปครับบ้านๆแต่ว่าเน้นผสมเทียม
ครับผม แม่ตัวใหญ่นี่คือเป็นแม่บล็อกใช่ไหม
ครับเป็นแม่พื้นฐานก็คือถ้าเป็นสัตว์เราก็จะผสมเทียมถ้าออกมาเป็นตัวเมียก็จะมีลูกค้าทันที
อ๋อ นี่ก็คือมีลูกค้าคุยไปแล้วด้วย
ถ้าเป็นตัวเมียเขาจะเอาเลยคือสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือสุดท้ายนี้นะครับก็คืออยากให้เกษตรกรตั้งมั่นในอาชีพของตนเอง
ครับ
ให้พยายามพัฒนาหรือยกระดับ
ครับ
คุณภาพชีวิตของเราขึ้นมา
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามคนอื่น
นี่
เราเห็นคนอื่นเป็นตำรวจคนอื่นเป็นอ่านายอำเภอเป็นผู้ว่าเราไม่ต้องอยากไปเป็น
ครับ
เหมือนกับเขาบางครั้งคนเราเกิดมาแล้วก็สามารถเป็นในสิ่งที่เราเลือกได้
นี่ครับผม
นะครับผมก็พยายามผลักดันเรื่องการเลี้ยงโคก็เพื่ออยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรากหญ้าให้มันมีความกินดีอยู่ดี
ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของที่เล็งเป้าหรืออาจจะฝากบุคคลอื่นไว้ก็คือเรื่อง Finance Co
ไฟแนนซ์โค
ครับก็คืออย่างเช่นว่าเกษตรกรมีโคสิบตัว
ครับผม
ก็ไฟแนนซ์เหล่านี้ก็ไปประเมินเลยครับตัวละ สองพัน สิบตัวก็สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้
อืม
สองหมื่น
อ่า แน่นอนมาก
ถามว่านำไปทำอะไรก็บางคนก็อยากต่อเติมโรงเรือนแต่ไม่อยากขายวัว
ครับผม
แต่สามารถนำเงินจากไฟแนนซ์นี้ไปต่อเติมโรงเรือนได้
สุดยอด
หรือไปซื้ออาหารได้
ครับ
ก็ฝากผู้ที่มีเงินทุนมหาศาลหรือใครก็ได้ ก็มาพัฒนาให้ระบบเกษตรกรที่ เข้าถึงความมั่นคงมากขึ้น
อืม
นะครับ เพราะว่าปกติเวลาไปถามหน่วยงานหรือ ภาค ธนาคารที่เป็นระบบธุรกิจ
ครับ
ต่างๆเขาก็จะมองว่ามันไม่มั่นคง
ครับผม
แต่ความมั่นคงนี้เราสร้างได้
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม